สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเกมมาจองเวย์2นะฮะ มาเข้าเกมกันเลยครับผม วันนี้ผมก็จัดงบเบาๆนะฮะ160ครับผมมาดูกันว่าจะไปรอดหรือเปล่านะฮะ <laughs> ไป bet 5กันเลยครับผม มา วันนี้อืดๆช้าๆนิดนึงนะฮะคนดูนะต้องใจเย็นๆกันนิดนึงนะครับผมนะ <laughs> ยังไงครับผม มาเริ่มมาแล้วนะคนดูนะ สวยครับผมชุดนี้มังกรเขียวมา100เลยฮะ มาแล้วครับผมรางวัลก้อนโตก้อนแรกนะครับผม จัดไปเบาๆครับ100กับอีก5นะฮะคนดูนะ มาวันนี้จะมีทุนไปต่อหรือเปล่านะครับผมนะ ยังแฮงอยู่เลยตอนนี้ <laughs> ไปครับผม ยังไงเนี่ย ตรงนี้อักษรจีนมา แถวกลางขอผ้าไผ่ ไม่ลงครับผม ได้ 22.50 นะฮะ ตอนนี้ก็ไม่ขาดทุนนะครับ ได้เพิ่มมาอีก เกือบเฮ้ยกำไรเพิ่มมา100แล้วนะฮะคุณดูนะอุ้ยสวยดอกนี้อุ้ยมาไงครับเนี่ย900เฮ้ยเอาดิคนดูคอมโบไหลยาวเลยครับผมโอ้โหสุดจัดเลยฮะชุดนี้ เอาเรื่องครับผม bet 9นะคนดูนะ แตกหนักเอาเรื่องจริงๆครับผม รางวัล super mega มาเลยครับผม 1,257 นะฮะ ก็ขยับ bet ไปต่อนะฮะคนดูนะ ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับผมนะแตกเข้ารางวัลก้อนโตแล้วก็ไล่ bet ขึ้นไปเลยนะคนดูตาม step นะฮะก็แล้วแต่แต่ละคนจะไล่ไป bet ไหนนะคนดูนะ อันนี้จะไม่ใช่สูตรตายตัวนะคนดูนะ ขึ้นกับว่าแต่ละคนจะ เลือกขึ้น bet ไหนนะคนดูนะ ตรงนี้มาสวยครับผม2ไผ่มา มีอีกไหมครับผม มาดิดอกนี้3มาสวยๆอีก360 คอมโบด้วยฮะคนดู มังกรแดงก็ลงครับผมจัดไป มาอีกก้อนแล้วครับผมอุ้ยแตกรัวๆเลยวันนี้ มาได้รางวัลเมกะนะฮะ984ครับผม ไปกันต่อมาขยับมา bet 50เลยนะคุณดูไปฮะผมชอบมากเลยนะ bet นี้บอกอย่างนี้เลยครับผม กดครั้งแรกได้มา30นะฮะคุณดูนะ อุ้ยดอกนี้ไหปังมาอย่างสวยคอมโบลงไหมไม่ลงครับผมอุตส่าห์มีวายนะฮะแต่ไม่มีคอมโบครับผมเอามังกรเขียวมาตรงนี้ scatter 2ตัวขอให้หล่นมาสักตัวก็ยังดีครับผมอุ้ยมาเฉยครับคุณดู <laughs> มาแบบไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายนะคุณดูนะหล่นลงมาให้เลยนะฮะมาลุ้นกันครับผมของฟรีวันนี้จะได้มาเท่าไหร่ฮะ จัดไปครับผมโอ้โห2ไข่มาฮะตรงนี้สวยๆฮะ combo ด้วยครับผมเฮ้ยคูณ6มาแล้วคูณ10ทำงานหรือเปล่าอุ้ยทำงานเร็วด้วยฮะนี่แค่ฟรีครั้งแรกนะโอ้โหมาไงครับเนี่ย 16,000 เฮ้ย เอาดิ มาไงไม่รู้ครับโอ้โห 16,000 5 ดอกเดียว โอ้โหสุดจริงๆครับผม super mega ต้องมาครับผมแบบนี้นะฮะ บทจะแตกบทจะลงนะครับผม โคตรโหดบอกเลย สุดยอดไปเลยฮะชุดนี้ ได้มาเท่าไหร่ครับผมทั้งชุดโอ้โห 18,485 ครับผมโอ้โหฟรีเกมนะฮะนี่แค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับผมนะเหลืออีก8ครั้ง8หมุนเลยนะฮะ ลุ้นกันยาวๆเลยฮะ ยังไงครับผมโอ้โหเงียบกริบเลยสงสัยจะให้มาแค่นั้นนะคุณดูยังมีอยู่ครับผม ยังมีหลงเหลืออยู่ได้มา25ยังไง โอ้โหให้มาแค่นั้นนะครับผมนะ ตรงนี้มาสวยอยู่ครับผมขอคอมโบสวยๆหน่อยอุ้ยขออักษรจีนลงแถวแรกป๊าบไม่ลงฮะ เรียบร้อยฮะรอบสุดท้ายไปเรียบร้อยให้มาก๊อกเดียวนะคุณดูนะ <laughs> รู้เรื่องเลยนะครับผมอ้าว 18,700 ครับผม โอ้โห สุดยอดไปเลยครับฟรีเดียวแตกมา 20,000 เลยนะคุณดูโอ้โห 21,000 นะคุณดูทุนมา160เท่านั้นครับผมพอเลยนะไม่ไปต่อครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ